นาดแบบ กะได้ว่า1เซน5เซน10เซน หรือว่า 2-3 เซนหรือว่าเซนหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณเซนหนึ่งเราก็กะได้2เซนเอาแสดงว่ามันคู่คี่มันสูสี อย่างเงี้ย มันก็จะ กราฟก็จะวิ่งตามที่มันไกลหรือไม่ไกลนะครับ ผมเสียดายออเดอร์นะครับแป๊บนึง เสียดายออเดอร์เสียดายออเดอร์เผื่อไปเจอก็อย่างนี้แหละแป๊บนึงนะ จะแตกไหม ไม่ย่อแล้วอ่ะ ไม่ดีกว่า เดี๋ยวมันติดนิสัย อ่ะ เอาเป็นว่าหลังจากโซนเนี่ยโซนเราดูโซนที่1โซนที่ โซนรับ โซนต้านเราก็ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ปากกาดีกว่า นี่อันนี้เขาเรียกว่า ถ้าเป็นปลายเขียวปลายเขียวผมจะเรียกว่า ทุกครั้งเนี่ยผมจะเรียกว่า ถ้าเกิด เราจะดูอย่างนี้โซนอะ โซนเขียวข้างบนเนี่ยคือเขียวมันมาคุมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อออเดอร์เราจะซื้อออเดอร์ ที่เป็นแดงหมายถึงเขียวคุม ถ้าเกิดแท่งแดง เรากดลง คือเขียวมันคุมลงมานี่อันนี้คือเรียกในการเรียกของผม หมายถึงว่า ไอ้เขียวมันคุมโซนมันสามารถ ส่งแดงลงมาได้เกือบทั้งหมด ถ้ามันขึ้นไปหมายถึง เขียวขึ้นไปเพราะเราจะกดแดง ส่วนเนี้ยเราควรกดลง เนี่ยโซนเนี้ยเราไม่ควรซื้อขึ้นแล้วเราควรซื้อลงอย่างเดียว มันอาจจะเหมือน trend line นะครับแต่ว่าคือผมจะเรียก เป็นโซนแล้วกันเนาะ นะครับ พอเสร็จ เสร็จแล้วก็มองรับด้านล่าง รับก็เป็นแดง นั่นแสดงว่า โซนเนี้ย เขาเรียกว่าวกกลับ มันจะสามารถกลับมาเป็นแดง มากกว่าจะขึ้นเป็นเขียว แล้วแท่งสีเราสังเกตแดงมันจะเยอะ แทบจะบอกว่าเยอะกว่าเขียวแล้วกันขนาดแท่งเราก็สังเกตได้เลยว่าแท่งแดงอ่ะมันชอบมาใหญ่แล้วก็เล็กใหญ่เล็กติดติดแทบจะบอกว่าติดติดกันเลย นะครับอันนี้คือ วิธีมองของการเทรดแบบกราฟเปล่า นะครับเราดูเลยอย่างที่ผมบอก อันดับแรกเราก็ดูเลยว่ามันอยู่ที่โซนที่เท่าไหร่โซนทั้งหมดมันอยู่ในเทรนลง เทรนลงหรือเปล่าเทรนขึ้นหรือเปล่า นะครับ เราดูได้เลยนะ เดี๋ยวเราผมลบก่อน จุดแรกเราหากราฟก่อนเลยกราฟอย่างเงี้ยน่าเล่นมากนะครับ เราจะไม่ซื้อขึ้นเราจะซื้อลง เราก็รอแท่งเทียนมันบอกเราแล้วกันนะครับ ไอ้เดี๋ยวนิดนึงนะครับซูมอ่ะมันชอบจะเด้งออกเพราะว่าเราใช้ของฟรีอยู่เดี๋ยวให้ผมจัดการ record เสร็จก่อน เดี๋ยวมาคุยกัน record ดีกว่าส่วนซูมผมก็อยากใช้อยู่นะแต่ว่า ไม่รู้มันจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวก็ดูอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับ กราฟแดงมันจะเยอะกว่าเราดูเลยนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนก็พิมพ์ก็ได้ผมอาจจะพูดต่อกับ การที่ เราพิมพ์มาถามผมแล้วกันเนาะ ได้อยู่ครับผมตอบได้ ก็อย่างเงี้ยเราเน้นซื้อลงแล้ว นะครับทีนี้ระยะขนาดแท่งเทียนแล้วก็ดูระยะแต่ละระยะ มันก็จะเป็นแท่งคู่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 สังเกตได้เป็นคู่เป็นคู่หมดเลย หมายถึงแดงนะครับอันนี้ผมมองแดงอย่างเดียวผมไม่มองเขียวนะเราจะไม่ซื้อเขียวเราจะซื้อแค่แดงถ้าเป็นโซนแบบนี้นะครับถ้าเล่นกราฟเปล่าเราจะอิงจากข้างบนสูงสุดที่เราในกรอบประมาณ อันนี้กี่นาที โอ้3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งถึง ประมาณ 4 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแล้วกัน นะครับ